สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิกผมสวยๆมาแนะนำนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นผมตรงนะคะ สีก็จะออกเป็นสีกาแฟอมเทานะคะ มีไฮไลท์ด้านในนะคะ มีหนังหัวเทียมนะคะ เป็นหน้าม้านะคะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 55 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวมาใส่กันเลย การใส่วิกนะคะ คุมเน็ตเก็บผมนะคะ เหมือนที่แม่ค้าใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็สวมวิกได้เลยนะคะ ตรงท้ายทอยนะคะ มีสาย ปรับระดับนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส 7619 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบทรงนี้สีนี้นะคะ กดสั่งได้เลยนะ ลดราคาเหลือ 480 บาท จะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ 480 บาท จะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ นี่ ทรงนี้น่ารักมากๆ สีสวยมากนะคะ สีกาแฟอมเทานะคะ เป็นหน้าม้านะคะ หน้าม้าสามารถปัดได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหน้าม้าจ๋าก็ปัด ซ้ายขวาได้เลยนะคะ ความยาวประมาณ 55 เซนติเมตร ช่วงปลายก็จะออกเป็นปลายวอลลุ่มนะคะ ปลายแบบ ปลายวอลลุ่มนิดๆ ไม่ใช่ปลายตรงจ๋านะ ก็จะเป็นวอลลุ่มประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ด้านในจะมีไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์จะออกเป็นสีฟ้านะคะ สี ฟ้าน้ำทะเลประมาณนั้นเนาะ รหัส 7619 นะคะ สวยมาก เส้นไหมนะคะ เป็นไหมเกาหลีแท้นะคะ ที่มีความคล้ายกับผมจริงมากนะคะ ไม่เงานะ ทรงนี้คือขายดีมากๆเลยนะคะ ลดราคาเหลือ 480 บาทนะคะ ปกติรุ่นนี้ 590 นะ ความยาวก็ประมาณนี้เลยนะคะ กดสั่งได้เลยนะคะ